ไม่เคยเห็นหิมะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองกับคุณแม่วันนี้ตื่นมาหิมะขาวโพลนแล้วก็พี่ไมเคิลบอกว่าหิมะตกเมื่อคืน 9 p.m.
9 p.m. last night it started,
9 p.m.
and it's now 8:30 a.m.
9 3 ทุ่มแล้วก็ <laughs> ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวพี่ไมเคิลเราจะไปจัดการบ้านน้องเป็ดเนาะเพราะว่าดูเสียง <laughs> ยังไม่ตายเพราะว่าหิมะ
Yeah.
<laughs> เฟรมเนาะหิมะปกคลุมหนาแน่นมากแล้วก็เฟรมเนาะก็คือรั้วของน้องเป็ดตอนนี้ก็คืองอเรียบร้อยแล้วป่ะพี่ไมเคิล ready
Yeah, ready. <laughs>
<laughs> Do you think it will work with that one?
We can try.
ป่ะสวยงามสวยงามหิมะหนามากตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้ My goodness.
Slight technical problem.
They're still alive.
Yeah.
<laughs>
They're okay, they're in there. I just need to try and get the snow off the net. <clears throat> And then we'll have to pull the frame back up.
โอ้
It keeps on screwing.
<laughs> My goodness. <laughs>
The joys of farming.
Quack quack cannot get out. <laughs>
No.
ต้องเอาน้องเป็ดออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวโต้งจะ <laughs> จิกน้องเป็ดหนามากหิมะหนามากเมื่อคืนดูรั้วน้องเป็ดงอเรียบร้อยแล้วก็ตะข่ายก็คือฉีกขาดด้วย ก่อนนะ มีคนเล่นหิมะด้วย ปกติหิมะจะไม่มาไวขนาดเนี้ย โอ้ ไอตัวเล็ก อยากออกมา
Just go and get that.
Later, yeah.
It's all right, possibly.
We got one duck. Not yet, not one duck.
Might want to move your phone.
They not go because try to. Wait, wait. Swim in the snow. <laughs> They swim, the brown one swim in the snow. โอ้เดี๋ยวเราพามาดูแปลงกระเทียมเนาะ เมื่อวานไปเอาอะไรนะใบไม้ จะมาทำปุ๋ยหมักตรงนี้ โอ้ยดูบ้านน้องเป็ด บ้านน้องเป็ดหลังใหม่ สวยดีเนาะแบบเนี้ย ถามว่าน้องเป็ดหนาวไหมอ่ะ ตื่นมาก็อาบน้ำเลยนะคะ <laughs> โอ้ เมื่อวานเติมน้ำให้นิดนึง กลัววันนี้เป็นน้ำแข็ง น้ำไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้องเป็ดออกจากเล้ากัน น้องเป็ดส่งเสียง โวยวายหนักมาก เดี๋ยวจะปล่อยน้องเป็ดออกมาแล้วก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องเป็ด เพราะว่าเขาเพิ่งมีอายุได้แค่ 5 เดือนแค่นั้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาเอาน้องออกนะ ไม้เนาะก็คือกันไม่ให้ <laughs> ประตูเขาล้มลงมานั่นเอง เดี๋ยวแม่จะมาเอาน้องเป็ดออกจากเราให้เพื่อนๆดู ดูไม้ ไม่เคยเห็นหิมะ เช้านี้เก็บไข่เป็ดได้1ฟอง ก็เดี๋ยวไปดูพี่ไมเคิลกวาดหิมะออกจากแผงโซล่าเนาะ My feet so cold.
We'll go in there.
อยู่ข้างนอกได้ไม่นาน อันนี้ขนาด ใส่ถุงเท้าหนานะ
Don't go on there. That's some mud bath on there, you'll sink.
เฮีย
You could walk along this bit.
Yeah, it's okay. <laughs> I'll go back soon. พี่ไมเคิลปล่อยโต้งออกมาแล้ว แล้วก็ อะไรพี่ไมเคิลกวาดออกแค่นั้นเองเหรอ ดูเขากวาดอะไรนะหิมะจากแผงโซล่า ตอนนี้เขาไปเช็คกับ greenhouse หิมะจะตกถึงประมาณ 10 โมง แล้วก็ช่วงนี้หิมะก็คือจะตก วันสองวันนี้หิมะก็คือยังตกอยู่นั่นเอง ตอนนี้เท้าแม่หนาวมากอะ
Yeah, because I was on a call yesterday as well. It might look good from inside the greenhouse, and you'll be able to see the snow all over the roof.
<laughs> How look good.
Well, because it's different, isn't it? Some people have probably never seen snow. <laughs>
<laughs>
We have lots of snow. We're going to get some more tomorrow and the day after.
Greenhouse ยังไม่เสร็จ พี่ไมเคิลบอกว่าเข้าไปข้างในอาจจะดูสวย หมายถึงว่าดูจากข้างนอก เอ้ย ดูจากข้างในออกมาข้างนอก
It's very dark in the greenhouse.
Very dark. Snow หิมะปกคลุมที่ด้านบน
You want to go in while I hold the net? Look how dark it is. But it should keep some heat in as well. This is our winter project for our bigger aquaponics that we're building.
เออเพราะว่า greenhouse ตรงนี้ยังไม่เสร็จดี แล้วก็ตอนนี้ก็คือปกคลุมไปด้วยหิมะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันจะดูมืดๆเนาะ So ตอนนี้น่าจะ about 9 o'clock เนี่ย
Yeah, it started snowing last night at 9 o'clock.
เออ แล้วก็ของก็คือแบบนี้ แล้วก็พี่ไมเคิลเขาพยายามหาผ้ามาคลุม ไม่ให้ต้นไม้ของเขาตาย <laughs> อ่ะไปดูตรงนั้น อันนี้ก็คือหน้างานจริงที่อัคแมร์เนาะที่เอาบอกเพื่อนว่ายังไม่สะดวกให้ใครเข้ามานะคะ <laughs> What do you want?
So it's 2.9 degrees.
2.5 เออ2.9 องศาใน greenhouse แล้วก็ข้างนอก Outside 1 degree.
Yeah.
Outside ข้างนอก 1 องศา
And there's no heating in here at the moment.
เออ ตอนนี้ในนี้ก็คือยังไม่มีฮีเตอร์ไม่มีอะไรเนาะที่ไม่เคยเอา fleece มาคลุม If you move, if you not take it out, it
Well, no, it's okay.
plant still need to breathe
So we have plants under here.
still. <laughs> เอามาคลุมไว้ It's okay to take it out.
Yeah. And the water temperature is 8 degrees.
น้ำตรงนี้ 8 องศา แล้วก็ตรงนี้ก็คือมีปลาแล้วนะ
We need to, because the sun's going to come out, so I'm not going to uncover the fish now, but when the sun comes out, then I'll come and uncover the fish.
เออ ตอนนี้คือยังหนาวอยู่ก็คือเราจะทำน้ำในบ่อให้ปลาเขา
Yeah. And I'll uncover the plants at the same time.
อุ่นเนาะ เออ ตอนนี้เท้าหนาวมาก
I need to check the drain pan as well.
พี่ไมเคิลเขาก็จะเช็คน้ำเช็คอะไรของเขาแม่ก็คือมีหน้าที่ช่วยให้อาหารปลาเห็ดที่แม่ปลูกในกระบะตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นล็อตที่3ละ ล็อตที่3เขาก็จะเริ่มมาน้อยละ ออกมาจาก greenhouse พร้อมกับเห็ดออรินจิ1ดอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้อาหารน้องเป็ดต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนาะไปดูแปลงผักนะ โอ้ น่าจะได้เวลาขุดออกจริงๆ บัวหิมะ เพราะว่าหิมะคลุมเขาก็จะล้มไปเลยแบบนี้ แล้วก็หิมะก็คือจะมาอีกวันสองวันนี้เนาะ โอ้ น้องเป็ดของแม่มีความสุขมากๆ มาดูแปลงผักน้อยๆของแม่เนาะ แม่ไม่ได้เขย่าเขาออกแล้วกัน ก็คือให้เขาเป็นไปแบบตามธรรมชาติเนาะ แล้วก็แถวนี้ที่แม่เคยถ่ายให้เพื่อนดูก่อนหน้านู้นก็จะเป็นเนาะบรอกโคลีก้านสีม่วงนั่นเองนะ เขาค่อนข้างทนหนาวให้อยู่ แล้วก็เคลหรืออะไรแบบนี้ก็ทนหนาวให้นะ แต่ว่าบัวหิมะปลูกหน้าหนาวไม่ได้นะ เพราะว่ามีคอมเมนต์จากเพื่อนๆถามกันเข้ามาเนาะ แล้วก็กระเทียมปลูกหน้าหนาวได้ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเนาะ เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวฝั่งอังกฤษหรือว่าโซนยุโรปค่อนข้างจะฝนตกชุก ฝนตกเฉอะแฉะ ก็คือปลูกแล้วไม่ต้องรดน้ำอะไรเลย ก็แม่ปลูกเสร็จแล้วเนาะทั้งหมด 4 แปลงด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้แม่ก็มาส่งความเย็นให้กับเพื่อนๆที่อยู่ฝั่งเมืองไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยเนาะ แล้วก็ถามพี่ไมเคิลว่าบ้านเป็ดอะทำขายด้วยไหม เดี๋ยวแม่จะช่วย <laughs> ประกาศขายให้ เขาก็จะทำราคาที่ 350 ปอนด์เนาะ ก็คือใช้เวลาประมาณ 1-2 วันด้วยกัน แล้วก็ปีหน้ารอดูเนาะ แม่ก็คือจะฟักไข่น้องเป็ดขายไปในตัวด้วยที่นอกเหนือจากไข่เค็มนั่นเอง ไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ